ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเจ๊จะย่องคนนี้คนดีแหละคนเดิมกันนั่นเองนะครับ มารอบนี้เราก็มาอยู่กันในหน้าเกมของ Lucky Neko นะครับ หรือว่าเกมแมวนำโชคนะ ไม่รู้จะนำโชคหรือเปล่านะครับ รอบนี้ก็แน่นอนนะครับว่าผมมาในช่วงคู่รักนะในรอบเที่ยง
Okay.
นี่นะครับเจ๊สวยนะแจ้งเข้ามาเที่ยงถึงบ่าย2ค่ายนะครับค่ายละ4เกมเหมือนเดิม โอ้ที่ซื้อได้มี3เกมนะครับ รอบนี้ ก็เลือกเล่นแมวแล้วกันนะ ในกลุ่มไม่มีอะไรนะครับ ตอนนี้กำลังพูดคุยเรื่องหวยกันอยู่ เพราะว่าวันนี้หวยออกนะคึกคืนกันหน่อย ก็มีคนไปจัดมานะครับตามเขาแล้วกันนะ มาก็เพื่อไม่ให้เสียเวลาลุยกันเลยดีกว่านะครับผมป่ะ มาจัดทุนมาที่ 1,000 นะ 1,000 ก็ซื้อเบ็ด5นะครับ
Okay.
ซื้อแพงนะ บาทละ75ถ้าซื้อเบ็ด10กว่าได้รอบเดียว <laughs> ก็ไม่ไหว โอเคมีจ่าย แมวเยอะซะด้วย ซื้อเลยเปิดแรก
Okay.
อุ้ยมีแถมหรือเปล่า ว่าไงเพื่อน โอเค5ตัว หวังว่าจะดีนะ เบาไปแล้ว1 2ละ ยังไงล่ะ ได้พัด โอเคแมว120 120คูณไป8แล้วตอนนี้ โอเคแซลมอน A1 มาได้พัด A1 มาหรือเปล่า A โอเค พัด3สาลายโอ้โหไม่มา140ได้สาลายเค114 บาท ยังไงต่อ เจสาลายนะครับ โอเค <laughs> ขอแค่มันจ่าย 76 เป็นกำไรแล้วนะตอนนี้ ถือว่าไม้แรกเปิดมาดีนะครับ ไม่เหมือนแปะตอนเช้านะ โอ้โห พูดแล้วขึ้นเลย อุ้ย แซลมอน มาดีดอกนี้ โอ้โห 480 เอาว่า โอเค เฮ้ย มาแจม 700 เฮ้ย หวังว่าจะดีนะ อย่าเพิ่งรอซื้อนะ จ่ายก่อนนะ ขอร้อง พูดถึงแปะเมื่อเช้า เสียไป 2,000 กับคำว่าหมดเติมใหม่นะ เติมใหม่ก็ยังหมด ยังไงต่อ โคมหนึ่ง โคมหนึ่ง A3 มาดี โคมหนึ่งหรือเปล่า อุ้ย ยังได้ ยังไงต่อ เอ้ย ได้โคมครับ อุ้ย โคมพัด 209 มีไว้ อุ้ย A2 A2 โอ้โห เอาเรื่องจัด 732 บาทนะครับ
ว้าว
โอ้ 1,901 บาท กับเบ็ด5 บาทนะ 2,500 โอเค ทุนเพิ่มเบ็ดเพิ่ม กลัวว่าจะมาไวไปเร็วอะดิ เผื่อมันล่อ โอเค อุ้ยไหวคู่ โคมหนึ่ง โคมหนึ่งหรือเปล่า อุ้ยแมว แมวสอง แมวสอง โคมหนึ่ง อือหือ มาซื้อ แต่เบ็ด5อลังการ <laughs> มาดูเบ็ด10 ซื้อ750หน่อย ว่ายังไง แมวมาก่อน โอ้โห เว้าเยอะ ได้วายคู่ 259 โอเค 10กับแซลมอน 357 อุ้ยพัดครับ มาดี 840 โอ้โหเป็นกำไรแล้ว โอ้โห พัดดอกเดียว 840 เอ้ยยังไงอย่าเพิ่งหาย โอ้โหแมว จ่ายเหอะสุดท้ายจ่ายมา เงียบกริบ 1,197ก็ยังแพ้เบ็ด5นะ 3,000เหรอ ต่อแล้วกันนะต่ออีกสักหน่อย เพิ่มเบ็ดไป เอ้ย เบ็ดยี่ ว่ายังไงจ๊ะโอ้โห อ่ะมา หวังว่ามันจะไม่แหกตาเรานะ ไม่ใช่พอมาเล่นเบ็ดสูงแล้วแบบ โอเค4ตัว ได้โอเคสไลด์มาก่อนได้10คิว ยังไงต่อ อู้เสียดายไม่มีคูณอะ ว่าไงเพื่อน อุ้ย สไลด์เค คูณยังไม่ลงเชี่ยแต่คอมโบอะ เอ้ย สไลด์10เอ้ยไม่ใช่แซลมอน10แซลมอน1แซลมอน1เอ้ยเชี่ย ทำไมคูณมันยังน้อย อุ้ยดอกนี้ ไอ้เชี่ยแมวไม่ยอมมา ถ้าแมวมานี่บอกเลย มันเทิงอะ490โอ้โหถ้าคูณสัก8สัก10นี่ขึ้นพันแล้วนะ ว่าไง โอเคแมวเพิ่งมา พัด1 K2 พัด1 A1 โอ้โห แต่ถ้าเจ็บก็เจ็บไม่เยอะนะไม้เนี้ย แต่ก็ยังได้โอเค192หวังว่า จะไม่ขาดทุนโอ้ยกำไรแล้วครับเอาดิ <laughs> เอาว่า ว่าไง โอเคแดง <laughs> ยังได้เอ ลิ้นพัน ลิ้นกระดกไม่ทัน ยังไง โอเคโอเคโอเคถือว่ากำไรก็โอเคละ 1,948 พอกับเบ็ด5เลย โอ้ย 3,400 อ่ะหมุนต่อ ปัดเศษแล้วกัน จะบอกว่าปัดเศษหรือเปล่ายังไม่รู้นะ แต่ความจริงอยากได้สัก 4,000 เพราะเราไปเสียให้แปะ 2,000 มา แล้วก็แอบไปเล่นโจ๊กเกอร์มา แต่บอกไว้เลยนะครับ ค่ายโจ๊กเกอร์นะ ถึงเล่นได้ไม่ได้ ลงคลิปไม่ได้ มันแรงนะ ลงของโจ๊กเกอร์ทีไร ช่องโดนเตือนตลอด แอบไปเสียโจ๊กเกอร์มาอีก 300 เฮ้ย อย่างน้อยขอ 4,000 นะ มา เฮ้ย ว่าไงเพื่อน อุ้ยแมว มาดิ มาดิเท่าไหร่ อุ้ย 636 เชี่ย 3,900 หรอ อีก100อะ มันจะให้หรือเปล่า เฮ้ย เอาว่า อีกนิดเดียวสู้เขานะ ต่อละกัน 3,900 อุ้ยเอ้ย ได้ไหม ได้ไหม ได้หรือเปล่า โอ้ย เฮ้ย เอาว่า ยังไง ยังได้อยู่ อุ้ย 100 โอเค ปัดเศษเลย 40 บาทเนี่ย นะ 4,000 พอละ โอเค พอนะครับ เลิกเลย นะ ถือว่าเราคืนจากแปะได้แล้ว ถึงไม่ได้เล่นแปะนะ กลัวว่าเข้าไปแก้แค้นอีก จะโดนมันย้ำแค้นนะดิ ก็เอาทุนมา เท่าไหร่วะ เมื่อกี้ 1,000 เนาะ 1,000 กำไร 3,000 พอเลิกจบนะครับ กับแมวรอบนี้ นะอ่ะ ก็ก่อนจากเหมือนเดิมฝากกลุ่มไว้หน่อยสำหรับเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็หากเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาดูแล้วผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ